อะไรก็ปรึกษากันได้เพราะยังไงก็ยังเป็นคนรู้จักที่ว่า ไปเช็คให้หน่อยซิว่าเป็นที่อะไรตอนนี้ไม่มีงานการอะไรก็ ถ้าทำได้ก็จะทำเลยถ้าทำไม่ได้ราคา
ก็เก็บเอาไว้ก่อน
ก็เอาไว้ก่อน
เดียวกันนี่นะครับปัญหาที่ทำให้ต้องมีการลดก็เนื่องจากว่าการส่งออกไทยที่ชะลอตัวซบเซาการใช้จ่ายภาครัฐก็ย่ำแย่รวมถึงการลงทุนของภาครัฐและเอกชนก็เบาบางมากนะครับธนาคาร TDB ก็ยังปรับลดส่วนจุด